ตอนเด็กๆเคยอ่าน เรื่องราวเกี่ยวกับ รัชกาลที่ห้านะ แล้วก็ มาอ่านตรง ที่ว่า เมื่อพระองค์เสด็จสวรคตนะ ชาวไทยก็เศร้าโศกเสียใจกันมากมาย นะ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อ ตอนที่อ่านนั้นก็ นึกภาพไม่ออกนะ ส่วนหนึ่งเพราะยังเด็กด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือไม่เคยเจอ อันนั้นก็คือเมื่อร้อยหกปีที่แล้วนะ แต่ว่า มาถึงวันนี้เนี่ยนะก็ นึกภาพออกแล้วก็เข้าใจความรู้สึกนะของคนไทยสมัยนั้น นะเพราะว่า พอ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย สวรคตนะ ผู้คนก็เศร้าโศกเสียใจกันทั้งแผ่นดิน บรรยากาศอาจจะยิ่งกว่าเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วก็ได้นะ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าสมัยก่อน คนที่ ผูกพันกับ ในหลวงรัชกาลที่ห้าก็ มีอยู่จำนวนหนึ่งนะซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนกรุงเทพ พอสมัยก่อนเมืองไทยก็ ไม่ได้ มั่นคงนะเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนสมัยนี้นะ สมัยนั้นเชียงใหม่ก็ยังถือว่าเป็นประเทศราช นะ เพราะนั้นความเศร้าโศกเสียใจนะก็จะจำกัดอยู่ ในพื้นที่หนึ่งนะไม่เรียกว่าทั้งประเทศ แต่ก็มากพอที่จะทำให้ ผู้คนก็บันทึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นความ เศร้าโศกเสียใจครั้งใหญ่หลวงนะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราวันนี้เนี่ยนะ มันยิ่งใหญ่กว่าเพราะว่า คนไทยก็รู้สึกร่วมกันทั้งประเทศนะ ข้อมูลข่าวสารนะ โทรทัศน์วิทยุนะรวมทั้งสื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ย มันก็ทำให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยตั้งแต่ เหนือใต้ออกตกเนี่ยมีความรู้สึกผูกพันกันในหลวง อันนี้พอพระองค์สวรคตเนี่ยก็ย่อมเกิดความ เศร้าโศกเสียใจเป็นล้นพ้นเนี่ยยิ่งกว่าเมื่อร้อยปีที่แล้ว อีกอย่างหนึ่งเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่ห้าท่านก็ ประชวรไม่กี่วันนะ อาจจะมีอาการมา มาหลายปีแต่ว่าก็ยัง ไม่ถึงกับ พักรักษาตัวนะ แต่พอประชวรจนถึงขั้นว่าต้องรักษาตัวเนี่ย ไม่กี่วันเท่านั้นแหละนะ ไม่กี่วันเท่านั้นแหละ ก็สวรคตนะ นะซึ่งค่อนข้างเร็วมากนะ ในความรับรู้ของคนไทยสมัยนั้น อีกอย่างหนึ่งก็ไม่มีการออกข่าวด้วยนะ เพราะไม่มีวิทยุโทรทัศน์นะ แต่ว่าในกรณีของพวกเรานี่พวกเราก็รับทราบการประชวรของในหลวงมา หลายปีแล้วนะ แล้วก็คอยเอาใจช่วยเราสวดมนต์ถวาย พระพรเป็นพระราชกุศลนี่ก็หลายครั้งนะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นก็ ในส่วนหนึ่งของจิตใจก็ ยอมรับความจริงได้นะว่า สักวันหนึ่งวันนี้ก็ต้องมาถึงนะ แล้วพอมาถึงแล้วก็แม้ยัง แม้เตรียมใจไว้แล้วแต่ก็ยังมีความ เศร้าโศกอาลัยอาวรณ์ แต่ว่าก็คิดว่าคงจะไม่ถึงกับ เป็นเรื่องที่ช็อกความรู้สึกนะเหมือนกับสมัย รัชกาลที่ห้านะซึ่ง อย่างที่บอกนะแม้กระทั่ง พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ท่านก็ ไม่ทันได้เตรียมใจนะ พระราชาคณะชั้นสมเด็จพระราชาคณะ <coughs> ที่มาสวด ใน <coughs> เพื่อทำพิธีสดับปกรณ์ ในคืนแรกเนี่ยนะของในหลวงรัชกาลที่ห้านี่ก็ หลายองค์ก็หลายท่านก็ สวดไปก็ร้องไห้ไปบางท่านก็สวดไม่ออกนะบางท่านก็เสียงสั่นเครือ นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อร้อยหกปีที่แล้วนะ เมื่อในหลวงรัชกาลที่ห้านะสวรคต แต่ถึงอย่างไรเนี่ยนะ ทุกวันนี้เนี่ยในวันนี้เนี่ยพวกเราก็มีความเศร้าโศกเสียใจนะ อะไรอาวรณ์ก็อย่างที่บอกนะว่าเป็นเรื่องธรรมดา นะ เมื่อวานนี้ก็ได้บอกไปแล้วว่าบางคนอาจจะทำใจได้นะ ก็อย่าไป อย่าไป ค่อนขอดแค่นค่อนแคะ คนที่ยังเสียอกเสียใจบางคนอาจถึงกับร้องห่มร้องไห้ นะ ว่าเธอปฏิบัติธรรมยังไงกันนะ ทำไมถึงยังร้องไห้อยู่เนี่ย อันนี้ไม่ใช่เป็นเวลาที่จะมา ค่อนขอดกันนะแต่เป็นเวลาที่จะ แสดงความเห็นอกเห็นใจนะต่อกัน ให้เราไม่เศร้าโศกเราทำใจได้ก็ดีแล้วนะแต่ว่าคนที่เขายัง เศร้าโศกเสียใจก็เห็นใจเขาแล้วก็พยายามช่วยเหลือเขามีเมตตาต่อเขา ขณะเดียวกันคนที่เศร้าโศกเสียใจเนี่ยนะซึ่งก็มีมากมายทั้งแผ่นดินเนี่ย ก็ ก็ต้องตระหนักนะว่าคนเราเนี่ยก็มี วิธีการแสดงความเศร้าโศกไม่เหมือนกันนะ มีวิธีการแสดงความเศร้าโศกไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกับเวลา พ่อหรือแม่ตายเนี่ย ลูกแต่ละคนก็ มีความ แสดงความเศร้าโศกไม่เหมือนกันบางคนก็ซึมไม่เป็นอันทำอะไร แต่บางคนก็ยังสามารถไปทำงานได้ จะไปบอกว่าไอ้คนที่ไปทำงานได้เนี่ยนะ เขา ไม่เสียใจที่พ่อแม่ตายหรือไงนะเขาก็เสียใจนะแต่ว่าเขาทำใจได้แล้วเขาก็ หรือถึงยังทำใจไม่ได้แต่เขาก็ถือว่า อ่า การไปทำงานการใช้ชีวิตตามปกติเป็นสิ่งสำคัญนะ การแสดงความเศร้าโศกเนี่ย มันก็มีเรื่องของประเพณีธรรมเนียมเข้ามาด้วย นะ ซึ่งก็ช่วยทำให้เราสามารถจะแสดงความเศร้าโศกได้ นะ อย่างเช่นการแต่งกายเนี่ย คราวนี้เรื่องของประเพณีนะมันก็ มีความเห็นแตกต่างกันไปนะมีการประพฤติปฏิบัติแตกต่างกันไปก็อย่าถือเอาไปเป็นเป็นเหตุให้ ทะเลาะกันนะ เช่นบางคนเนี่ยนะ เขา มีความเชื่อมีความคิดว่าเนี่ย การที่จะ ไว้ทุกข์หรือว่าถวายความอาลัยกับในหลวงเนี่ยนะ ควรจะใส่เสื้อหรือชุดขาว นะตามประเพณีประเพณีไทย แต่ว่า หลายคนก็คิดว่าควรใส่ชุดดำนะเพราะว่าคุ้นเคยกับประเพณีมาประเพณีนี้มานะ ก็อย่าไปถึงขั้นทะเลาะกันนะว่าเอ๊ะทำไมเธอไม่ใส่ชุดขาวทำไมใส่เสื้อขาวทำไมใส่เสื้อดำ นะ อันนี้เนี่ยอย่าให้ อย่าไปยึดติดกับประเพณีมากจนเป็นเหตุให้ ทะเลาะเบาะแว้งกันนะ เพราะนี่ไม่ใช่เป็นเวลาที่จะมาทะเลาะกันนะ จะไปบอกว่าเอ้ย ไม่เคารพในหลวงไม่รักในหลวงนะ อันนี้ก็คงไม่ได้นะ เพราะนั้นเนี่ย ก็ต้องนะ ดูแลจิตใจของตัวเองให้ดี จะไปมองคนที่เขาแสดงความเศร้าโศก แตกต่างจากเราว่าเป็นคนที่ไม่จงรักภักดีนะ อย่างที่บอกคนเราก็มีความมีการแสดงออกแตกต่างกันในช่วงเวลาเช่นนี้ นะ เล่าไปแล้วนะตอนทำวัดว่า ในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะตอนที่พระเจ้าจะ เสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ย พระหลายรูปก็ นั่งปรึกษากันปรับทุกข์ ปรับทุกข์กันเพราะว่าทำใจไม่ได้ ขณะที่มีพระรูปหนึ่งท่านก็เห็นว่าเวลาเหลือน้อยแล้วต้องรีบปฏิบัติธรรมทำความเพียร พระที่เหลือพอรู้เข้าก็ตำหนิหาว่าไม่จงรักภักดี พระ พระพุทธเจ้า ถึงกับไปทูลฟ้องพระองค์เลยนะ พระองค์ก็ให้เรียกตัว มาแล้วก็สอบถาม พอทราบเหตุผลก็พระองค์ก็ อนุโมทนาสาธุการนะ ถือว่าดีแล้วนะ จะมามัว เศร้าโศกจนกระทั่งมาปรับทุกข์กันแล้วก็ไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำก็ไม่ถูก พระองค์ที่ท่านไปทำความเพียรนี่ท่านก็เศร้าเสียใจนะแต่ท่านก็รู้ว่า นี่เป็นเวลาที่ต้องเร่งทำความเพียรในขณะที่พระเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณี ของเราก็เช่นเดียวกันนะ คนเรามีความเศร้าเราก็แสดงความเศร้า ด้วยวิธีการที่แตกต่างกันด้วยการประพฤติปฏิบัติที่แตกต่างกัน อย่าไปมองว่าใครที่เศร้าไม่เหมือนเรานะก็เป็นคนที่ไม่ภักดี หรือว่าใครที่ ใส่เสื้อไม่เหมือนเรานะหรือว่าไม่มีการ ติด สีดำนะ ใน Facebook เนี่ยนะเขาไม่ภักดีนะตอนนี้ก็เริ่มมีหลายท่านนะ ก็เปลี่ยนภาพโปรไฟล์เป็นสีดำบ้าง หรือว่าเป็นภาพเกี่ยวกับข้อความแสดงความจงรักภักดีเช่นขอเป็น ข้ารองพระบาททุกชาติไปบ้าง อันนี้ทำก็ดีแล้วนะแต่คนอื่นไม่ทำเนี่ย ก็อย่าไปมองว่าเขาไม่ได้เศร้าโศกเขาไม่ภักดีนะ เขาก็มีวิธีการของเขานะในการที่จะแสดงความเศร้าโศกนะ เมื่อไม่เหมือนกับเราก็อย่าไปอย่าไปดูอย่าไปค่อนขอดต่อว่าเขา นะ ตอนนี้มันก็มีเรื่องประเพณีเข้ามามากนะ ซึ่งคนไทยเราก็เดี๋ยวนี้ก็รู้บ้างไม่รู้บ้าง นะ ถ้อยคำบางอย่างก็มีการถกเถียงกันว่าควรใช้ไหม อ่าเช่น ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยเนี่ยบางคนก็บอกว่าจะใช้ได้ก็ตอนที่จะมีการพระราชทานเพลิงศพนะ แต่บางคนบอกว่าก็ใช้ได้นะ อันนี้ก็เถียงกันไปเถียงกันมานะ เถียงกันก็พูดถึงเรื่องของวิชาการเหตุผลก็ดีแล้วแต่ว่าอย่าถึงขั้นโกรธเกลียดกันนะเพียงเพราะว่าคิดไม่เหมือนกันในเรื่องการแสดงความ จงรักภักดีหรือการแสดงความเศร้าโศกต่อการที่ในหลวงนะสวรรคตนะ เพราะว่านี่ไม่ใช่เวลาไม่ใช่โอกาสที่จะมาทะเลาะกันเรื่องนี้นะ ในทางเดียวกันถึงแม้เขาจะไม่ไม่ ไม่ไม่เศร้าโศกไม่เสียใจนะ ก็อย่าไปว่าเขาว่าเอ้ยไม่รักในหลวงหรือไงนะถึงไม่เศร้าโศกนะ คนเราธรรมชาติคนเราเนี่ยใครทำอะไรไม่เหมือนเราเราก็ว่าเขา คนที่ทำใจได้นะก็ไปว่าคนที่ยังทำใจไม่ได้ว่าปฏิบัติธรรมยังไง นะไอ้คนที่ทำใจไม่ได้เศร้าโศกก็ไปว่าคนที่ทำใจได้ว่าไม่รักในหลวงหรือไงนะมันผิดทั้งคู่นะเพราะว่า มันเป็นการที่ไม่รู้จักดูจิตดูใจของตัวเองหรือว่าเป็นการไปด่วนตัดสินคนอื่น มันก็เหมือนกับเวลาเราปฏิบัติธรรมนะมาวัดปฏิบัติธรรมเนี่ย เห็นบางคนเขาไม่ยกมือสร้างจังหวะไม่เดินจงกรม นะ ก็ไป ตำหนิเขา อาจจะพูด ให้เขาได้ยินหรือว่าตำหนิในใจว่าทำไมไม่ปฏิบัติธรรม อันนั้นมันไม่ใช่หน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือเราก็ปฏิบัติธรรม ถ้าเขาไม่ทำหน้าที่ของเขาสมมุติว่าเป็นอย่างนั้นนะถ้าเขาไม่ทำหน้าที่ของเขาก็เป็นเรื่องของเขา อย่าเอาเรื่องของเขามาเป็นปัญหาของเรานะ ใครจะแสดงความจงรักภักดีแตกต่างกันไปแสดงความเศร้าโศกไม่เหมือนเราก็เป็นเรื่องของเขา หรือว่าเขาจะไม่เศร้าโศกเลยเพราะเขาทำใจได้หรือเพราะเขามีเหตุผลใดก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องของเขา มันไม่ใช่เรื่องของเรานะ เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะในฐานะที่เป็น ชาวพุทธในฐานะที่เป็นพระสงฆ์นิกรนะ แล้วก็เตรียมรับพร